สวัสดีค่ะ เราจะมาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่าเมื่อไหร่จะมีรักเข้ามานะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อไหร่คุณนั้นจะมีรักเข้ามานะคะสำหรับบุคคลที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้นะคะ เมื่อไหร่จะมีรักเข้ามา เมื่อไหร่จะมีรักเข้ามา Four of Swords Knight of Swords Two of Cups The High Priestess แล้วก็ Six of Cups อ่านะคะ เมื่อไหร่นะคะ เรามองเห็นถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เดือนกรกฎานะคะ แล้วก็มีเดือนมิถุนา มีเดือนตุลานะคะ ในช่วงของเดือนตุลา มิถุนากรกฎาพฤศจิกานะคะ ที่เรามองเห็นในตรงนี้นะคะ ที่จะมีโอกาสที่จะได้พบรักหรือมีความรักเข้ามานะคะสำหรับบุคคลที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะคะ เป็น energy ของบุคคลที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้ และพลังงานบุคคลที่คุณนั้นจะได้พบเจอล่ะจะเป็นอย่างไร ลักษณะบุคคลที่คุณนั้นจะได้พบเจอล่ะจะเป็นอย่างไร เป็น The Tower เป็น The Star เป็น Ace of Pentacles Ace of Cups แล้วก็เป็น The World นะคะ ในพลังงานนี้นะคะ จะเป็นพลังงานที่ดุดัน เป็นพลังงานที่เคร่งขรึม เป็นพลังงานที่เหมือนกับเจ้าอารมณ์เล็กน้อยนะคะ เป็นพลังงานของบุคคลที่มีความแตกหัก อกหัก หรือมีความพังใจสลายและมีความคาดหวังกับการที่จะก่อเกิด หรือมีความคาดหวังในการที่จะกระทำในการที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปพบเจอกับบุคคลนี้ หรือคุณได้เดินทางไกลแล้วเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่นเอกสารหาย หรืออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้เกิดขึ้นที่ก่อเกิดการเป็นอุบัติเหตุในตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นหนักหรือเป็นเบาในตรงนี้จะก่อเกิดอุบัติเหตุ และได้รับการช่วยเหลือจากคนคนนี้ และคนคนนี้ก็ได้เหมือนกับมีการมีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ และทำให้รู้จักกัน และก็ทำให้ก่อเกิดการที่มีการสานความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการ เป็นการพบเจออย่างกระทันหันแต่ว่าไม่ได้เป็นการสานความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว เป็นการที่เหมือนกับว่าอาจจะพบเจอนะคะเป็นการพบเจอและอาจจะมีการช่วยเหลือเป็นการทำความรู้จักเป็นการติดต่อสื่อสารกันในตรงนี้มี แต่ จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรสักระยะหนึ่งในการที่จะ รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในตรงนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าไม่ได้ไม่ได้รักเลยไม่ได้ชอบเลยแต่ว่าถูกใจประทับใจกับการที่เขานั้นได้ช่วยเหลือ เป็นเหมือนกับกัลยาณมิตรเท่านั้นตอนแรก ครั้งแรกสบตาครั้งแรกพบรู้สึกดีจริงแต่ว่าไม่ได้ลึกซึ้งเลยทันทียังไม่ได้รู้สึกชอบยังไม่ได้รู้สึกรักเลยทันทีแต่จะเป็นในลักษณะที่พึงพอใจและประทับใจและก็รู้สึกดีกับการช่วยเหลือ หรือการหยิบยื่นหรือยื่นมือหรือการที่ได้รู้จัก คุณหรือเขาในตรงนี้นะคะในระหว่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงลักษณะของการที่ว่าตัวคุณและตัวเขานั้นมีความรู้สึกที่คล้ายๆกันคุณอาจจะเป็นบุคคลที่ชอบคาดหวังกับการกระทำหรือคาดหวังที่จะทำสิ่งใดให้ก่อเกิดสิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลหรือสามารถ ที่จะ คาดหวังได้หรือเห็นผลได้เร็วในตรงนี้นะคะคุณอาจจะเป็นบุคคลนั้นหรือเขาอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงกับคุณ เพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงถึงไพ่ช่างฝันเกิดขึ้น ถึงบุคคลที่มีความใฝ่ฝันมีความคิดมีความจินตนาการที่คิดแล้วทำแล้วต้องสำเร็จในตรงนี้เท่านั้นคุณและเขาเป็นบุคคลแบบนี้เป็นในลักษณะที่ว่าถึงแม้ว่าว่าถึงแม้ว่าในวันนี้ จะเป็นอย่างไรไม่สนแต่คาดหวังไว้แล้วว่าอนาคตจะต้องไกลนะคะเป็นลักษณะนี้เนาะเป็นบุคคลที่มีอนาคตอยู่นะในลักษณะของจากหน้าไพ่ ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะเป็นการเดินหน้าอยู่ตลอดเวลานะ นี่คือในลักษณะของเขานะคะเป็นลักษณะที่ไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่เฉยนะคะเป็นการเดินทางชอบเดินทางได้เป็นในลักษณะที่มีความรวดเร็วมีความขยันอยู่ในตรงนี้มีการทำงานที่จำต้องใช้แรง หรือมีการขับเคลื่อนที่รวดเร็วในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วเรามองแล้วเรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากคุณนั้นได้พบเจอบุคคลเหล่านี้แล้วนะคะ แล้วก็ลักษณะนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อไป จะมีการเดินหน้าความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการก่อเกิด หลังจากที่ได้เดินหน้าความสัมพันธ์หรืออาจจะรู้จักกันมาได้สักพักสักระยะหนึ่งหรือสนิทใจแล้วในตรงนี้นะคะความรู้สึกจะเปลี่ยนแล้วก็จะมอบโอกาสให้กันและกันและจะก็จะเริ่มมีความรู้สึกที่จะ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กันในตรงนี้นะคะก็เป็น The Devil เนาะเริ่มยึดติดกันแล้วนะคะก็จะเริ่มรู้สึกดีกันมาเรื่อยๆในตรงนี้นั่นเองเนาะหลังจากที่คุณนั้นได้พบเจอบุคคลคนนี้ลักษณะนี้แล้วคุณก็จะมีการเหมือนกับติดต่อสื่อสารหรือพบเจอกันอยู่บ่อยๆในตรงนี้แล้วทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงและอยากจะมอบโอกาส แล้วก็เริ่มที่จะมีการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่สื่อถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งหรือเริ่มชอบในตรงนี้กันเกิดขึ้นและความรู้สึกในตรงนี้ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ คุณนั้น คาดหวังหรือต้องการหรือรอคอยหรือถูกใจนั่นเองนะคะก็จะเป็นลักษณะที่คุณนั้นชื่นชอบหรือยึดติดแล้วก็อยากที่จะไปต่ออยากจะมั่นคงในความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปเลยในตรงนี้นั่นเองนะก็คือพูดง่ายๆว่าคุณเจอคนเหล่านี้แล้วคุณจะ รวดเร็วเลยนะคะจะเหมือนกับสานความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วรู้รู้สึกรู้สึกปุ๊บสานความสัมพันธ์พัฒนาอย่างรวดเร็วในตรงนี้นั่นเองนะแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ Six of Pentacles นะคะ Six of Pentacles Queen of Cups แล้วก็ King of Cups แล้วก็ The Magician แล้วก็ Ten of Wands นะคะในตรงนี้เนาะแล้วก็บ่งบอกได้ว่าแนวโน้มนะคะก็จะมีความรู้สึกมีความคิด มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีความรู้สึกดีต่อกันเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความที่อยากจะให้หรือมีความเห็นอกเห็นใจมีความเข้ากันมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน มีความทนุถนอมกันมีความ เหมือนกับหยิบยื่นผลประโยชน์ให้กันและกันอะนะคะเป็นการดูแล support กันในตรงนี้นะคะ เป็นการดูแล support เป็นการทนุถนอมจิตใจเป็นการเอาใจใส่ เพื่อให้ก่อเกิดสิ่งดีๆรู้สึกดีในตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งคุณเองคุณก็มีความรู้มีความเข้าใจมีความรู้สึกดี มีความ มีความที่รู้สึกเหมือนกับ เข้ากับเขาได้อะนะคะเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขาเขาก็รู้สึกดีกับคุณเป็นในลักษณะรู้กันดีว่าเรารักกันในประมาณนี้นะคะแล้วก็รักกันมากด้วยในตรงนี้นะคะนี่คือแนวโน้มนะ เหมือนกับว่าคุณรู้ใจเขาเขารู้ใจคุณเป็นลักษณะของการดูแลกันไปดูแลกันมาเป็นการให้และได้รับอย่างสม่ำเสมออย่างสมดุลในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ มาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ไพ่แนะนำว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะคุณและเขาอ่ะรู้สึกดีกันมาตั้งแต่นานแล้วนะคะแล้วก็มีความคิดที่ดีต่อกันมาโดยตลอดอยู่เสมอเสมอ แล้วก็มีการควบคุมเพื่อไม่ให้ก่อเกิด การ การล้ำเส้นกันในตรงนี้นะเหมือนกับเป็นการระมัดระวังเป็นการที่เหมือนกับ ไพ่บอกว่า เราอ่ะเรารู้ดีว่าเขาอ่ะไม่ได้คิดร้ายกับเรา เขาไม่ได้คิดร้ายกับเราหรอก แต่เราก็ควรที่จะระวังการที่เรานั้นจะไปล้ำเส้นเขาไพ่เตือนแบบนี้นะคะไพ่เตือนว่าให้ระวังความคิดและความรู้สึกที่เรานั้นจะไปควบคุมบงการเขามากจนเกินไป เพราะว่าเราก็รู้แหละว่าเขานั้นรักเรา รู้แหละว่าเขายอมเรารู้แหละว่าเขานั้นชอบเรา เขาดีต่อเรา คือมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าเราจะไปกดขี่เขาอะนะเป็นพลังงานเหมือนกับเราจะ ใช้ความรู้สึกของเราในตรงนี้ไปกดขี่เขาไปควบคุมสั่งการไปควบคุมบงการเขาอะนะคะไพ่ก็เลยมาเตือนว่า เราอะจะเอาแต่ใจนะรู้ว่าเขาดีด้วยแล้วเราจะเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นแล้วอะเราอะจะต้อง อ่าปลดปล่อยตัวเองออกมาคือ free yourself ออกมานะคะพยายามที่เหมือนกับ เอาใจอ่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจเขาใจเรานะคะก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราในตรงเนี้ยนะคะเป็นประมาณอารมณ์นั้นก็คือ เราห้าสิบเขาห้าสิบในตรงเนี้ยแบ่งกันนะคะ ประมาณอารมณ์ว่า ก็คือเขาอ่ะจะดีต่อเราดีมากๆเลยต่อเราในตรงนี้แต่เพียงแค่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเขานั้นดีต่อเราจนเราเหมือนกับ อ่าถ้าจะพูดคำคำหนึ่งก็คือเป็นการเหลิงอ่ะเป็นการเหมือนกับเขาทำดีต่อเราแล้วเราเหลิงแล้วเราก็จะเผลอตัวเอาใจใส่ประมาณอารมณ์เนี้ยนะคะเป็นอาการเหลิงอาการหลงอ่ะนะคะอาการอาการเหมือนว่าเผลอไผเอาแต่ใจไปในตรงเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง เป็นในลักษณะที่ว่าอย่าอย่าอย่าปล่อยตนเองจนจนหลงพลาดพลาดพลั้งขนาดนั้นนะประมาณนี้นะคะเราจะต้องเหมือนกับปลดปล่อยตนเองออกมา สร้างอิสระ ให้กับตนเองแล้วก็ตัวเขาอย่าไปล้ำเส้นเขาในตรงนี้นะคะประมาณอารมณ์นี้เนาะเพราะว่าจะมีโอกาสสูงที่ว่าหน้าไพ่บอกว่าเราอย่าไปเอาแต่ใจ จนล้ำเส้นเขามากจนเกินไปประมาณนี้นะคะอย่าอย่าอย่าไปล้ำเส้นเขาเพราะว่าเขาดีเขายอมแล้วก็อย่าไปล้ำเส้นเขาอย่าไปกดขี่เขาประมาณนี้นะคะนี่คือไพ่บอกแบบนี้นะ แล้วไพ่ก็จะเตือนอะไรกับคุณอีกนะคะ เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่ว่าหน้าไพ่บอกว่า เขาอยากจะกลับมาในตรงนี้ Getting to don't eat other ระวังคนอื่นนะระวังระวังแบบ คนหมู่มากหรือคนอื่นๆในตรงนี้จะมีอิทธิพลหรือเข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ปลดปล่อยให้อภัย แล้วก็ยึดมั่นในความเป็นครอบครัวของเรารักกันให้ดีสมัครสมานสามัคคีโอบกอดกันเข้าไว้นะคะ แล้วก็ เร็วๆนี้นะคะเขาจะมาแสดงถึงความรักความรู้สึกหรือแสดงอาการที่เขานั้นมีต่อต่อคุณในตรงนี้นะคะเร็วๆนี้นะ อืม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกปกปิดจะถูกเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ในตรงนี้นะคะ จะเป็นพลังงานที่เหมือนกับ เขารักคุณแล้วเขาซ่อนเอาไว้อะเขาจะซ่อนไม่มิดแล้วนะคะ เขาจะไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป เขาจะเปิดเผยออกมา จากที่เขานั้นบอกว่า เก็บไว้ในใจเนี่ยแหละ เก็บไว้ในใจคือไม่พูดออกมานะคะ ประมาณอารมณ์เหมือนกับว่าซ่อนเอาไว้อยู่ตรงนี้แหละ รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ช่าง ก็คือจะเก็บเอาไว้อย่างนี้ แต่เขาจะเก็บไม่ไหว เขาจะซ่อนเอาไว้ไม่ไหวแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผย จะถูกผลักดันทำให้เขานั้นจำเป็นต้องพูดขึ้นมา จะทำยังไงก็ได้ให้คุณนั้นได้รู้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะทำทุกทางทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้คุณนั้นได้รับรู้ถึงความรู้สึกภายในใจของเขา เหมือนเป็นการที่เหมือนกับว่าเขาตั้งใจที่อยากจะซ่อนเราไว้อะซ่อนไม่บอกไม่พูดออกมาว่าเขานั้นรู้สึกอย่างไร แต่เขาจะทนไม่ได้ด้วย ด้วยความรู้สึกของเขาเองนะคะ จอยจงมีความสุข แล้วก็กาวดิ้งเดินหน้า แล้วก็ Variant นะคะ Manifestation แล้วก็ Divine Masculine นะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้คุณนั้นจงมั่นใจในตัวเองได้เลย และจงมีความสุขถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีความแปรปรวนในใจของคุณก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณนั้นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขใหม่ได้ สามารถที่จะนำพาตนเองนั้นดำเนินเดินหน้าไปสู่ในทิศทางที่ใหม่และแข็งแกร่งมากกว่าเดิมได้ เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณนั้นจงมีความสุขและก็สบายใจปลดปล่อยตนเองออกมา เพื่อให้คุณนั้นได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดียิ่งกว่านั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ ไพ่เนี่ยอ่า เดี๋ยวสักครู่นะ ไพ่กำลังจะมาบอกว่าความสำเร็จ ความสำเร็จนั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าคุณนั้นมองว่าจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ จะสำเร็จไหมสำเร็จ แล้วก็ จะสมหวังไหมมีโอกาสที่จะได้สมหวังเพราะไพ่สำเร็จเกิดขึ้นแต่คุณจะมีคู่แข่ง แต่คุณจะมีคน เป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่า เป็นคนดังเนาะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีบุคคลได้รับรู้ได้รู้จักกันในประมาณนี้นะคะแล้วก็มีคู่แข่งเยอะ แล้วก็ จะก่อเกิดความล้มเหลวเหมือนกับว่าจะมีคู่แข่งมาขัดแข้งขัดขามาสกัดแข้งสกัดขาทำให้ก่อเกิด ความล้มเหลวหรือเกี่ยวกับชื่อเสียงอะไรตรงนี้นะคะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ให้ตนให้คุณนั้นรักตนเองให้มากๆแล้วก็ แต่รักครั้งนี้เป็นรักจริงนะ รักครั้งนี้เป็นรักจริงเป็นรักที่เป็นรักแท้มาเลยนะคะเขารักคุณจริงๆไม่มีไม่ไม่มีสิ่งใดที่มาบดบังหรือมาปิดกั้นในตรงนี้นะคะแต่บอกได้เลยว่าจะมีบุคคลนะคะบุคคลหรือคู่แข่งในตรงนี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในบทบาท มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องเชื่อมั่นในตนเอง มีความสุขเข้าไว้ไม่ต้องไปสนใจผู้คนนะคะผู้คนเหล่านี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณหรืออาจจะเป็นคู่แข่งของเขาในตรงนี้นะคะที่มีการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ชอบมาพากลในตรงนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีแต่คุณไม่ต้องไปสนใจเขาทำอะไรคุณไม่ได้ ขอแค่คุณนั้นมีความสุขและเดินหน้าต่อไปและพบเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆในตรงนี้เท่านั้นนะคะเขาแค่มารบกวนใจของคุณเท่านั้นแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ